เราจะโฟกัสที่ major minor นะครับวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราเริ่มจะทวนเริ่มที่การอ่านโน้ตก่อน เอ่อ treble clef กุญแจซอลไม่ต้องพูดถึงเนาะทุกคนอ่านได้เล่นโน้ตเล่นไวโอลินก็อ่านได้ เราจะเริ่มที่ bass clef นะครับกุญแจฟา อันนี้คือหน้าตาของ bass clef นะครับกุญแจฟา bass clef วิธีการอ่านคือหลักการมันจะคล้ายๆกันหมดทุกกุญแจแหละครับเราจะเริ่มที่เส้นที่สี่ คือตัว F เส้นที่สี่ ที่อยู่ตรงกับหัวกุญแจฟานะครับคือตัว F ที่เหลือเราก็จะ ถ้าเราอยากรู้ตัวอื่นเราก็นับขึ้นนับลงเอาตาม alphabet ครับ A ถึง G A B C D E F ใช่ครับมีทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือนับขึ้น อันนี้คือนับลงเราใช้อยู่แค่นี้อย่างสมมุติเท่านี้คือตัว F ลงมาหนึ่งตัว ก็จะกลายเป็นตัว E ลงนับเส้นช่องเส้นแล้วนับออกมาจากสมมุติเราหาตัวนี้ F E D C อันนี้คือตัว C ครับหรือจะขึ้นไปเส้นที่สี่ F ขึ้นมาก็เป็นตัว
S E G G
G อันนี้คือ วิธีการอ่านกุญแจฟานะครับเร็วๆ ทุกคนน่าจะอ่านได้อยู่ คราวนี้อันต่อมานะครับ ที่เราจะต้องอ่านด้วยคือกุญแจ โด นะครับกุญแจโด กุญแจอันนี้คือ alto alto clef กุญแจโด ตรงกลางตรงเนี้ยเส้นที่สามคือโน้ตตัว C ตรงกลางของมันเนี่ยคือโน้ตตัว C ที่เหลือเราอยากรู้ตัวไหนเราก็นับขึ้นนับลงเอานะครับอย่างสมมุติอยากรู้ตรงนี้นี่คือ C C ขึ้นมาเป็น D E F นี่คือตัว F หรือ ลงมาที่ตรงนี้ C B A อันนี้คือตัว A นี่คือ alto clef นะครับ อันต่อมาที่เราต้องอ่านเราจะมีอ่านสี่กุญแจ อันนี้หน้าตาเป็นกุญแจโดเหมือนกัน แต่ว่ามันจะ เหลื่อมขึ้นมาหนึ่งช่อง อันนี้เลือก tenor clef นะครับ tenor clef เส้นที่สี่ตรงกับหัวของมันเนี้ยคือตัว C เส้นที่สี่ตัวนี้ เราอยากรู้ตัวอื่นเราก็นับขึ้นนับลงอย่างเช่นสมมติอยากรู้ตัวนี้ เราก็นับจากนี้ C B A G F หรือถ้าขึ้น สมมติอยากรู้นี่เส้นน้อยอันนี้ C D E F G นี่คือตัว G นะครับ นี่คือกุญแจทั้งหมดที่เราใช้ผมไม่ได้เขียนกุญแจซอนนะทุกคนน่าจะอ่านได้อยู่แล้ว อันนี้ไปเร็วๆนะครับ มีใครสงสัยตรงไหนไหม ไม่มี มีสามกุญแจประมาณนี้